อยากแค่พูด on the way I'm okay นี่ไม่ใช่ love song แต่ฉันว่าเธอคงโอเค I gotta keep going อยู่ในเลนเวลามันเดินไปช้า แต่กูให้มันเดินไปเอง และความรู้สึกกูช้าเพราะว่ายามันเริ่มไปเองอยากแค่ปวดทำให้กูเซยามันทำให้ losing weight Hey อยากแค่ปวด on the way ตอบแชททุกคนไปกูอยู่ใน space ละ กูไม่รู้กูโผล่ไปอยู่ใน space time คนบางคนมันก็แทบไม่อยากจะ FaceTime แล้วกูใช้แก๊สโซลีนและกูมีแก๊สโซลีน yeah บางทีมันทำให้ลืมเรื่องที่เจ็บปวด แต่พอมึงเป็นใครไม่รู้พวกกูเก็บหมด และกูนั่งนับตังค์พวกมึงยังคงเก็บขวด แต่มึงอย่าลืมว่า I used to be เด็กเก็บกดโลกมันเปลี่ยนไปกูเลยกลายมาเป็นเด็กเก็บศพ I want you เก็บตกดอกกูเก็บสด อยากแก้ปวดทำให้กูรู้อยากแก้ปวดมันให้กูเห็นอยากแก้ปวดมันทำให้ดูสัมผัสในสิ่งที่มึงไม่เห็น อยากแก้ปวดอยากแก้ปวด I love อยากแก้ปวด <laughs> กูรู้สึกว่ากูเป็นซูเปอร์แมนเว้ยเวลากูโดดยาแก้ปวด
รอแป๊บนึงรอไม้แป๊บนึง
กูเลยเฮียกูจะพูดเฮียอะไรก็ได้เธอ อยากแค่พูด on the way I'm okay นี่ไม่ใช่ love song แต่ฉันว่าเธอคงโอเค I gotta keep going อยู่ในเลนเวลามันเดินไปช้า แต่กูให้มันเดินไปเอง และความรู้สึกกูช้าเพราะว่ายามันเริ่มไปเองอยากแค่ปวดทำให้กูเซยามันทำให้ losing weight Hey อยากแค่ปวด on the way.